ผมเข้าใจความรู้สึกทุกคนนะครับ ทุกคนทำเต็มที่แล้ว ทุกคนใช้ความสามารถที่มีออกมาหมดแล้วอ่ะ แล้วมันแบบมันไม่ชนะทำไมมันไม่ชนะ ผมทำเต็มที่แล้วอ่ะผมต้องพิสูจน์อะไรอีกอ่ะ พระเจ้าช่วยบอกผมหน่อยว่า ผมต้องทำยังไงผมถึงชนะผมถึงจะเล่นบอลเก่งขึ้นน่ะ ผมไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วที่มีคนมาด่าเรามาแบบดูถูกเราอ่ะ เพราะว่าผมกากอย่างเงี้ย ผมก็สู้เต็มที่แล้วทำไมผมต้องโดนอย่างนั้นวะพระเจ้า นี่คือความรู้สึกของนักบอลหลายๆคน บางคนอาจพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคชะตาฟ้ากำหนด ไม่ว่าเราจะเรียกว่าอะไร สุดท้าย สิ่งนั้นคือสิ่งที่แบบ เหนือกว่าเราสิ่งที่แบบเหนือธรรมชาติสิ่งที่แบบเราเชื่อว่า เขาจะช่วยเราและเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นได้ ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่ามันมีจริงหรือเปล่า สิ่งที่ผมรู้คือ ผมจะทำต่อไป ผมจะสู้ต่อไปผมจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆผมจะทำให้สิ่งเหล่านั้นเห็นว่า ผมนี่แหละจะไปสู่จุดนั้นให้ได้ ท่านอาจจะมองเห็นผมแบบพยายามดีมากไอ้หนูสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ หรือท่านอาจกำลังช่วยผมอยู่ก็ได้ในตอนนี้หรือหลายๆครั้ง ซึ่งผมก็ขอขอบคุณแล้วก็ ผมจะทำให้เต็มที่สมกับที่ท่านมอบโอกาสให้ผม แต่ผมขอท่านแค่อย่างเดียว ผมอยากจะรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันจะสำเร็จได้ไหมผมแค่ต้องการสิ่งที่ยืนยันว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ มันสามารถทำให้ผมไปถึงจุดนั้นได้ ซึ่งการแพ้การที่แบบมีคนมาด่าผมแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จุดที่ผมต้องการน่ะ หรือท่านส่งสิ่งเหล่านั้นมาให้ผมล่ะ ให้ผมฝึกความอดทนของจิตใจใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่รู้อีกผมรู้อย่างเดียวคือผมต้องรับมือกับมันแล้วก็ก้าวผ่านมันไปให้ได้ ผมยังคงตื่นเช้าขึ้นมา เดาะบอล ซ้อมบอล วิ่ง โดยที่ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะอีกฝ่ายเมื่อไหร่ แต่ผมก็ยังทำมันอยู่อย่างนั้น ผมจะทำมันต่อไป เพราะผมเชื่อ ในเบื้องลึกของจิตใจว่า อย่างน้อยที่สุดผมก็ทำให้มันใกล้เคียงที่สุดกับความสำเร็จที่ผมต้องการ มันก็คงดีกว่าผมยืนเฉยๆแล้วไม่ทำอะไรเลย มันคงดีกว่าหลายๆคนที่กำลังยืนเฉยๆแล้วรอให้ชนะ ผมกำลังลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่ให้ผมได้รับความสำเร็จแบบนั้นให้ได้อะ ผมคิดว่านั่นคือความรู้สึกที่แบบ เป็นก้นบึ้งจิตใจของนักบอลทุกคน ถูกไหม ทุกคนกำลัง มองไปที่สิ่งที่แบบ มองไม่เห็นแล้วก็บอกกับตัวเองว่า ฉันต้องทำให้ได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่เห็นก็ตามอย่างเงี้ยถูกไหม อันนี้ที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดแทนของความรู้สึกของนักบอลหลายๆคนที่ผมเจอหรือสิ่งที่ผมเคยเจอมาผมเข้าใจดี ผมถึงบอกให้ทุกคนแล้วแบบทุกคนบอกโอ้ถูกใจจังเลยพี่พี่พูดตรงมากใช่ เพราะ ผมเคยเจอ สิ่งเหล่านี้มาหมดแล้ว ผมเคยอยู่ในจุดที่ต้องการความช่วยเหลือแต่ก็ไม่ได้ ผมอ้อนวอนแต่ก็ไม่เคยได้ จนเวลาผ่านไปนะผมรู้ว่า มีสิ่งเดียวที่ช่วยตัวผมได้คือตัวผมเอง ตัวผมที่ไม่ยอมแพ้ ตัวผมที่กำลังแบบ ตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อที่จะเดาะบอลเพื่อที่ทำอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าอะ แต่ผมรู้ต้องทำต่อไปเพื่อที่จะแบบ ให้มันใกล้เคียงกับสิ่งนั้นมากที่สุดเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปให้มันสูงที่สุดอะ ชีวิตจริงมันมีแค่นั้นแหละ อยากอยู่แค่นี้หรือไปต่อล่ะ มันมีแค่นั้นมันไม่มีสิ่งที่แบบ ช่วยเราได้เต็มที่เท่ากับตัวเราเอง ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากสิ่งที่มองไม่เห็นจากแบบ พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าแบบโชคชะตาสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับ มันคืออะไรรู้ป่ะ มันคือ โอกาส โอกาสที่เราจะได้แสดงความสามารถต่างๆซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี เขารู้แค่ว่าเขาให้โอกาสเราอะ ว่าจะสู้ต่อไหมล่ะเอาต่อไหม ถ้าไม่เอาต่อโอเคก็ไปจัดการที่อื่นหรือว่าแบบ เจอเหตุการณ์รูปแบบอื่นในอนาคต แต่ถ้าเอาต่อ ก็มีโอกาส ที่จะ ได้รับความสำเร็จนั้นแบบใกล้เคียงที่สุด ผมเห็นคนสำเร็จหลายๆคนนะครับ เขาเจอแบบจุดที่ต่ำที่สุดของเขาจุดที่แบบเขาหมดหวังอะ แต่เขาไปต่อ เขาไม่ยอมแพ้ จนเขามีวันนี้ได้ ซึ่งถ้าย้อนเวลาได้หรือแบบย้อนมองอดีตกลับมา เราก็คงจะไม่ผิดหวังพอเราได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว ทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกวินาที เราควบคุมร่างกายทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้รับมาซึ่งเป้าหมายนั้นน่ะ ถูกไหมล่ะ อย่างน้อยมันต้องได้อะไรบ้าง เหมือนฝึกเดาะบอลน่ะ เดาะมากี่ทีกว่าจะเดาะได้แบบชำนาญคล่องอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าพันครั้ง พันครั้งที่แบบไม่ใช่ได้นะพลาด เดาะแล้วกระเด็นไปโน่นนี่นั่น จนหัวร้อนรู้สึกโมโหติดทำไมทำไม่ได้สักทีว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็ยังทำมันต่อถูกไหม เพราะเรารู้ว่าถ้าทำได้มันจะเจ๋งขนาดไหนมันจะเทพขนาดไหนมันจะแบบ ทำให้เราได้รับสิ่งดีๆแค่ไหน แล้วมันก็ไม่สำคัญว่าเราจะเป็นใครฐานะอะไรยังไง โดนอะไรมา ครอบครัวเพื่อนพ่อแม่โค้ชต่างๆไม่สำคัญ ไม่มีใครสนใจนะครับ อย่างเดียวที่แบบ มันจะเกิดขึ้นได้คือ เราทำไงต่ออะ เราเจอสิ่งเหล่านั้นแล้วอะ แล้วมันแบบมันขัดขวางเราอะ คำถามคือเราทำไงต่อ ดังนั้นเวลาที่ทุกคนท้อใจรู้สึกแบบหมดหวัง ให้ทุกคนถามตัวเองนะว่าทำไงต่อ แน่นอนละทุกคนก็จะแบบโอ้พี่ผมก็ไม่รู้อีก ผมถึงมาดูคลิปนี้ไงอะไรอย่างเงี้ย ผมถึงแบบมาดูช่องพี่อย่างเงี้ยก็ใช่ แต่ว่าทุกคนรู้ถูกไหมทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไรต้องดูคลิปนี้ ทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่แบบจะเก่งขึ้นให้ได้เรียนเพิ่มไหม ฝึกเพิ่มไปเจอคนนู้นคนนี้ ขวนขวาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดแบบเกิดมาแบบยิงจุดโทษเข้าหรือว่าแบบเลี้ยงบอลเก่งเลยอย่างเงี้ย แบบออกจากท้องแม่แล้วทำอย่างนั้นได้เลยอ่ะมีไหมอ่ะ เราไม่เห็นถูกไหม หรือแม้แต่นักบอลที่พิการหรือว่าแบบอะไรนะคนพิการที่เล่นบอลเขายังเตะบอลได้เลย ผมไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบว่าแบบโอ้ขนาดคนนี้ยังเตะบอลเลยพี่เปรียบเทียบอีกแล้วดูสิ ไม่ใช่นะครับผมไม่เห็นความจริงว่า ถึงเขาจะไม่มีเหมือนคนอื่นแต่เขาก็ทำได้ บางทีมีแบบนักบอลพิการติดทีมชาติก็มี ในแบบกีฬาพิการของเขาอะ แล้วเราอะ คำถามคือเขามีอะไรเขาถึงทำอย่างนั้นได้ เขาไม่ยอมแพ้ถูกไหม ดังนั้นผมบอกได้เลยครับว่า แค่คำนี้คำเดียว เรามีโอกาสทำได้สำเร็จทุกอย่าง เราไม่ยอมแพ้ เราไม่ยอมแพ้ เราจะใช้เวลาให้คุ้มที่สุดเพื่อที่จะให้ได้เป้าหมายนั้นอย่างน้อยชีวิตหนึ่งอ่ะเกิดมาแบบ เราได้แบบตอบตัวเองทั้งชีวิตว่าเราเคยพยายามกับสิ่งนี้อย่างดีที่สุด ทุกวินาทีทุกแบบ ทุกความคิดของเราที่โผล่ขึ้นมา นำไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการทั้งหมด ตอบได้ไหม ระหว่างทางก็จะเจอความกลัวความแบบไม่มั่นใจ อุปสรรคนะครับ ครอบครัวบ้าง อะไรต่างๆบ้าง ความคิดพวกนี้มันคอยขัดขวางไม่ให้เราถึงเป้าหมาย ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนจ้องเป้าหมายนั้นไว้ที่เราต้องการนึกภาพเป้าหมายนั้น แล้วก็คิดต่อว่า ฉันต้องทำยังไงบ้างมีอะไรบ้างที่ฉันต้องทำเพื่อที่จะให้เป้าหมายนั้นให้มันใกล้เคียงที่สุดอะอยากเดาะบอลได้อย่างเงี้ยทำไงนั่งเฉยป่ะ ก็ต้องไปเอาลูกบอลมาเดาะโอเคไหม เดาะได้ไม่ได้เทคนิคนู่นนี่นั่นอย่างน้อยคือต้องเดาะต้องพยายามให้ดีขึ้น ลงมือทำ ยิงไม่แม่นอ่ะทำไง นั่งเฉยป่ะ กินโดนัทไหมถึงจะยิงแม่นคือเราต้องลงมือทำโอเคนะ ทำแล้วไม่ใช่แบบครั้งเดียวมันได้เลย ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย คือต้องทำซ้ำซ้ำให้มันคล่องให้มันใกล้เคียงมากขึ้นนักบอลระดับโลกเขาก็ไม่ได้ยิงแม่นขนาดนั้นนะครับแต่เขาทำได้แบบ ใกล้เคียงมากที่สุดและเขาทำซ้ำได้ โอเคไหมครับ นักบอลระดับโลกก็มีพลาด แต่เขาพลาดน้อยไง อย่างทีมเก่งๆที่มันแข่งกันน่ะ ทักษะเบสิกทุกอย่างแม่งดีหมดเว้ย ถ้าทุกอย่างแม่งมันดีหมดแต่ความแตกต่างคืออะไร ใครพลาดน้อยสุด บางทีมนะครับ เสียบอล โดนเสียประตูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านักเตะบางคนลื่นล้ม หรือ มงสกัดพลาดอย่างเงี้ยแค่ครั้งเดียวคือแบบเปลี่ยนเกมเลยโห อย่างเงี้ย เห็นอะไรปะ ดังนั้นสิ่งที่เราฝึกทุกวันเนี้ยมีผลต่ออนาคตแน่นอนนะครับ ให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง เบื้องบนนะเชื่อมั่นตัวเราอยู่แล้วอ่ะ เขาส่งกำลังใจให้เราตลอดเขาพยายามให้กำลังใจเราแหละ ทีนี้เราต้องมาสำรวจนะครับว่าสิ่งที่เรามีและจับต้องได้มันมีอะไรบ้าง ซึ่งมันไม่ได้ไกลตัวทุกคนเลย ขอให้แค่ทุกคนมีแค่ลูกบอล การลงมือกระทำบางอย่างที่ทำให้เรา เล่นบอลเก่งขึ้นน่ะทุกคนก็รู้ใช่ไหมเลี้ยงส่งมงยิงอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนรู้ แล้วใครทำล่ะ ทำนานแค่ไหนซ้ำทำได้ต่อเนื่องแค่ไหน1 สัปดาห์หรือเปล่า ขนาดระดับโลกเขายังต้องฝึกเดาะบอล เลี้ยงบอลอะไรหลบกลัวอยู่เลยนะครับ เพื่อทบทวนเพื่อพยายามรักษาความสามารถของเขาให้มันแบบดีที่สุด ตัวเราก็เช่นกัน อย่ายอมแพ้นะครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง เราสามารถทำมันสำเร็จได้ อย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้1 ครั้งอ่ะ เคยยิงประตูเข้า1 ลูกแบบจากเหตุการณ์ไหนก็ไม่รู้นะครับการแข่งขันแมตช์ไหนไม่รู้รู้แค่ผมว่าทุกคนเคยสกัดบอลได้1 ครั้งอย่างน้อยอ่ะ มันเป็นตัวยืนยันเลยนะว่าแบบทุกคนทำได้แล้ว แต่แบบถ้าให้ทำซ้ำให้เหมือนเดิมอาจจะยังเพราะว่าแบบ เราต้องเรียนรู้อะไรบางอย่าง ให้มันเข้าใจก่อน พอเข้าใจปุ๊บมาเลยกี่ลูกก็เข้าอย่างเงี้ยกี่ลูกก็ทำได้กี่ครั้งก็ทำได้ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนทำให้ทุกคนเห็นอะไรบางอย่าง ใครมีข้อสงสัยมีคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ